เรื่อง พลาดไปเพราะใจเร็ว การตัดสินใจถ้าทำด้วยใจร้อนใจเร็วขาดสติ ขาดการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ย ย่อมจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ บางครั้งทำให้ผิดพลาดถึงล่มจมเสียหาย หรือทำลายทุกอย่างได้แม้กระทั่งชีวิตของมนุษย์ ดังนั้น ท่านจึงแนะนำกันต่อๆมาว่า ก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องที่จะกระทำอะไรก็ตาม แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามที ก็ควรไตร่ตรองพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนเสมอๆเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดและความบกพร่องแม้เพียงเล็กน้อย ไม่ให้เกิดขึ้นมาได้ คนที่มักตัดสินใจอย่างมีสติไม่ประมาทฉลาดพิจารณาอย่างถี่ถ้วน คิดหน้าคิดหลังคิดด้านบวกและด้านลบไปพร้อมๆกัน ย่อมผิดพลาดได้ยาก ซึ่งการตัดสินใจด้วยอาการอย่างนี้ จำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนในการกระทำอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถที่จะตัดสินใจได้เร็วและถูกต้องทุกครั้งไป ในการที่จะเริ่มต้นนั้น อาจจะมีการตัดสินใจได้ช้าและถูกต้องบ้างผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดา แต่เมื่อฝึกฝนไปบ่อยๆเข้า ก็จะเกิดการตัดสินใจที่รวดเร็วและถูกต้องแน่นอนได้ยิ่งขึ้น หากไม่มีการฝึกฝนเอาไว้แล้ว เมื่อถึงคราวตัดสินใจกระทันหันขึ้นมา ก็จะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ทันต่อเหตุการณ์ หรือตัดสินใจอย่างไม่รอบคอบ ซึ่งก็จะเสี่ยงต่อการผิดพลาดได้โดยง่าย เพราะในบางกรณีนั้น จำต้องตัดสินใจแบบรีบด่วน ถ้าไม่พร้อมอยู่บ้างแล้วเนี่ย ย่อมลำบากในการที่จะตัดสินใจเด็ดขาดแน่นอนลงไป ความที่เป็นคนใจร้อนความที่เป็นคนที่ใจเร็ว ซึ่งเป็นอุปนิสัยประจำตัวของมนุษย์เราโดยทั่วๆไปอยู่แล้ว นับได้ว่าเป็นอันตรายใหญ่หลวงในการตัดสินใจ เพราะเมื่อใจร้อนใจเร็วเมื่อใด ก็จะขาดการไตร่ตรองพิจารณา ขาดความรอบคอบถ้วนที เมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องอะไรอะไร ก็จะตัดสินใจไปโดยรวดเร็วเท่านั้น ความผิดพลาดบกพร่อง ก็มักจะตามมาอย่างเสมอ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้นำ เป็นผู้ปกครองหรือเป็นผู้ใหญ่ในหมู่คณะ การที่เป็นคนใจร้อนใจเร็วเป็นหลักอยู่แล้วนั้น และก็ไม่ค่อยได้ฝึกฝนไว้ในเรื่องของการตัดสินใจด้วยแล้วเนี่ย ก็มักจะตัดสินใจในเรื่องต่างๆโดยอิสระเท่านั้นเอง มักจะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ในการตัดสินใจสั่งการนั้นๆ ตัดสินใจทำตามใจที่ร้อนและก็ใจเร็วของตน ทำให้เกิดความเสียหายในเวลาต่อมาได้ และผู้ที่อยู่ในหมู่คณะก็มักจะมี มากมายให้เห็นกันอยู่ในเรื่องการตัดสินใจผิดๆ ดังมีตัวอย่างในเรื่องนี้ในสมัยพุทธกาล เรื่องมีอยู่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจอย่างเร่งรีบหรือรีบร้อนไป ทำให้เกิดบาปกรรมที่ร้ายแรงอย่างไม่น่าเชื่อ การทำหรือว่าการตัดสินใจในเรื่องด้วยใจเร็ว แม้จะถูกทักท้วง ก็ไม่เชื่อไม่ฟังใคร ชีวิตที่ดีๆมาตั้งแต่เริ่มต้น ก็มาผิดพลาดลงในขณะนั้น เกิดความผิดพลาดเสียหายร้ายแรงที่สุดที่จะแก้ไขได้ เป็นเรื่องตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนว่าการตัดสินใจด้วยความเป็นคนที่ใจร้อนนั้นผิดพลาดเสียหายอย่างไร เพราะเป็นเรื่องเหลือเชื่อเรื่องหนึ่งท่านจึงบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในคัมภีร์ เรื่องนี้ เกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถี มีพระเถระรูปหนึ่งซึ่งคุ้นเคยกับครอบครัวของนายช่างแก้ว ซึ่งเป็นช่างเจียระไนอัญมณีประจำราชสำนัก นายช่างแก้วและภรรยา ได้อุปถัมภ์บำรุงพระเถระ เหมือนดังเป็นโยมพ่อโยมแม่ของท่านมานานถึง12 ปีแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นายช่างแก้วกำลังนั่งหั่นเนื้ออยู่ และได้สนทนาอยู่กับพระเถระรูปนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ส่งเจ้าหน้าที่นำแก้วมณีดวงหนึ่งมาให้ โดยรับสั่งให้นายช่างแก้วได้เจียระไนแล้วส่งกลับคืนไปที่พระราชวังด้วย นายช่างแก้วได้รับแก้วมณีดวงนั้นไว้ ด้วยมือที่เปื้อนเลือดจากการจับก้อนเนื้อแล้ววางไว้บนเขียง จากนั้นก็ไปที่หลังบ้านเพื่อล้างมือที่เปื้อนเลือดอยู่นั้น ในบ้านของนายช่างแก้วนั้นเขาได้เลี้ยงนกกระเรียนไว้ตัวหนึ่ง ตอนนั้นนกกระเรียนได้เดินเพ่นพ่านอยู่แถวนั้นพอดี ด้วยเมื่อนายช่างแก้วลุกจากที่นั่งไปนกกระเรียนจึงเดินมาที่เขียงหั่นเนื้อนั้นแล้วเห็นแก้วมณีเปื้อนเลือดอยู่ ก็เข้าไปสำคัญว่าเป็นก้อนเนื้อขึ้นมาแล้วก็กลืนเข้าไปในท้องของตนอย่างรวดเร็วต่อหน้าพระเถระที่นั่งอยู่ณที่นั้น นายช่างแก้วกลับมาในห้องไม่เห็นแก้วมณีจึงเรียกภรรยามาถาม เมื่อนางตอบว่าไม่เห็นจึงเรียกบุตรธิดามาถามทุกคน เมื่อทุกคนตอบเหมือนกันว่าไม่เห็น นายช่างแก้วได้เรียกภรรยาเข้าไปในห้องแล้วบอกว่า สงสัยพระเถระรูปนั้นเอาไปแน่นอน เพราะไม่มีคนอื่นอยู่แถวนั้นเลยที่นั่นในเวลานั้นในบ้านของเรา ภรรยานายช่างแก้วบอกกับสามีขึ้นว่า อย่าไปคิดเช่นนั้นเลย พวกเราอุปถัมภ์พระเถระมานานเท่านี้แล้ว ยังไม่เห็นว่าท่านเสียหายหรือกระทำความผิดอะไรเลย ท่านต้องไม่เอาแก้วมณีไปอย่างแน่นอน เขาได้ฟังภรรยากล่าวดังนั้นแล้วก็ได้ออกไปถามพระเถระว่า ท่านได้เอาแก้วมณีไปหรือเปล่า พระเถระไม่ยอมบอกว่านกกระเรียนตัวนั้นกินแก้วมณีของเขาเข้าไปแล้ว เพราะถ้าบอกแล้วเนี่ยจะเป็นเหตุให้นกกระเรียนตัวนั้นถูกฆ่าตายแน่นอน จึงได้ตอบไปว่า ตนไม่ได้เอาไปเท่านั้น นายช่างแก้วก็บอกว่า ในที่นี้ไม่มีคนอื่นอยู่เลย ท่านต้องเอาไปอยู่แล้วแน่นอน ขอให้เอาแก้วมณีนั้นคืนมาเถิด พระเถระก็พูดย้ำคำเดิมว่าไม่ได้เอาไป เมื่อเป็นดังนั้นเขาจึงปรึกษากับภรรยาอีกแล้วบอกว่า เมื่อท่านไม่รับว่าเอาไปก็จะบีบคั้นให้รับให้ได้ ภรรยาก็เตือนสติท่านอีกว่า ท่านอย่าไปทำให้พวกเราต้องวิบัติชิบหายเลย พวกเราเข้าถึงความเป็นทาสอย่างประเสริฐกว่าการกล่าวหาพระเถระรูปนี้ เห็นป่านนี้ไม่ประเสริฐอะไรเลย นายช่างแก้วกลับกล่าวกับพวกเราทั้งหมดแม้ถึงความเป็นทาสก็ยังไม่มีค่าเท่าราคาแก้วมณีดวงนี้เลย ในบางครั้งเมื่อถึงคราวคับขันขึ้นมาต้องตัดสินใจ ผู้หญิงนั้นกลับมีความรอบคอบและมีความละเอียดอ่อนมากกว่าบุรุษ เพราะมีสติรู้ตัวมองการไกล รู้จักบาปบุญคุณโทษมากกว่า ส่วนบุรุษนั้นแม้จะเป็นผู้นำเป็นผู้ฉลาดมีประสบการณ์ แต่มักจะยึดติดอยู่กับเรื่องบางเรื่องอย่างแน่นแฟ้นจนเกินไป มักจะมองอะไรเพียงด้านเดียว ทำให้เป็นคนที่ไม่คิดรอบคอบไม่มองทุกด้าน เหมือนกับนายช่างแก้วมณีนี้ ที่มองพระเถระรูปนั้นอย่างผิวเผิน ทั้งๆที่รู้จักสนิทสนมกันมานานแล้วแต่กลับมองข้ามรายละเอียดอย่างนี้ไปเสีย จึงได้ตัดสินใจว่าพระเถระ ได้เอาแก้วมณีนั้นไป ส่วนภรรยาของเขาคิดอีกแบบหนึ่งว่า ได้รู้จักคุ้นเคยรู้นิสัยของพระเถระรูปนี้ดี ไว้ใจได้ไม่ใช่เป็นผู้เห็นแก่ได้แน่นอน นายช่างแก้วไม่รับฟังเสียงคัดค้านของภรรยาของตนเลย ได้ไปเอาเชือกมาแล้วผูกรัดศีรษะของพระเถระ ใช้ไม้สอดเข้าไปในเชือกแล้วค่อยๆขันชะเนาะ พระเถระก็ไม่พูดอะไร เลือดของพระเถระได้ไหลออกมาทางปากจมูกหู และดวงตาทั้งสองข้างกระโปนถลนออกมา พระเถระเจ็บปวดรวดร้าวจนล้มลงที่พื้น นกกระเรียนตัวนั้นได้เห็นเลือดจึงได้เดินเข้าไปที่จะกินเลือดของพระเถระนั้น นายช่างแก้วเห็นดังนั้นก็เกิดความรำคาญและโกรธจัด จึงทำร้ายนกกระเรียนตัวนั้นอย่างเต็มแรงให้พ้นไปจากตรงนั้นทันที นกกระเรียนตัวนั้นได้ถึงแก่ความตายด้วยการทำร้ายอย่างแรงนั่นเอง ส่วนพระเถระเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็จึงบอกให้นายช่างแก้วคลายเชือกออกแล้วค่อยไปดูว่านกกระเรียนตัวนั้นตายแล้วหรือยัง เขารีบตอบพระเถระว่าแม้ท่านก็จะตายเหมือนกันกับนกกระเรียนตัวนี้แหละ พระเถระจึงกล่าวขึ้นว่า หากนกกระเรียนตัวนี้ยังไม่ตายอาตมาก็จะไม่บอกว่า นกตัวนี้ได้กินลูกแก้วมณีเข้าไป แต่ตอนนี้มันตายเสียแล้ว นายช่างแก้วมณีรีบนำเอามีดมาผ่าท้องนกกระเรียนตัวนั้นทันที เมื่อเห็นแก้วมณีเข้า ก็ถึงกับตัวสั่นงันงกเลยทีเดียวเกิดความสลดใจในการกระทำของตนกับพระเถระรูปนั้น รีบแก้เชือกแล้วหมอบลงกราบแทบเท้าพระเถระ แล้วกราบขอขมาโทษว่าตนทำไปโดยไม่รู้ความจริงแน่แท้ ขอให้พระเถระรูปนั้นยกโทษให้ด้วย พระเถระบอกว่าอุบาสกโทษของท่านไม่มีของอาตมาก็ไม่มี มีแต่โทษของวัฏฏะเท่านั้น อาตมายกโทษให้อุบาสก เมื่อท่านยกโทษให้นายช่างแก้วมณีนั้นก็จึงนิมนต์ให้ท่านนั้นรับประทานอาหารในบ้านของตนประจำเหมือนเดิม พระเถระตอบคืนว่า อุบาสกนับแต่วันนี้เป็นต้นไปอาตมาจะไม่ยอมเข้าไปภายในชายคาเรือนของผู้อื่นเด็ดขาด เพราะนี่เป็นโทษของการเข้าไป ภายในเรือนโดยตรง ตั้งแต่นี้ต่อไป เมื่อเท้าทั้งสองยังเดินไปได้ อาตมาจะยืนที่ประตูเรือนเท่านั้น เพื่อรับอาหารบิณฑบาตของโยม ในคัมภีร์ได้จารึกไว้ว่า ต่อมาไม่กี่วันพระเถระรูปนั้น ก็ได้นิพพานลงด้วยการถูกรัดศีรษะนั่นเอง ส่วนนกกระเรียนนั้นก็ได้ถือปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยานายช่างแก้วนั้น ช่างแก้วมณีเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วก็ไปบังเกิดในนรก ส่วนภรรยาของเขา เมื่อสิ้นชีพแล้วก็ไปเกิดในเทวโลกเพราะความเป็นผู้ที่มีจิตอ่อนโยนในพระเถระรูปนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสถึงกำเนิดต่างๆที่มนุษย์จะไปเกิดหลังจากสิ้นชีวิตแล้ว โดยทรงกำหนดว่า แล้วแต่กรรมของแต่ละคนที่ทำไว้ในขณะที่เป็นมนุษย์ กรรมนั้นจะส่งผลให้ไปเกิดในกำเนิดใดๆตามภาษิตที่ว่า คนบางพวกย่อมเข้าถึงครรภ์ คือเกิดในโลกมนุษย์นี้ ผู้ที่ชอบทำบาปย่อมเข้าถึงนรก ผู้ที่มีคติดีย่อมเข้าถึงสวรรค์ ผู้ที่ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ